ผมผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องมารับคำท้าของคุณทิวหลบเลี่ยงมาหลายคนแล้วมาเจอคุณทิว ผมก็ยินดีที่จะมารับคำท้า และผมขอท้าต่อนะครับที่มาท้าต่อเป็นสามคน สามคนที่ว่านี้ก็คือดรอำพลกิติกำพลเลขาธิการครม คนที่สองนะครับคุณสุภชัยวิรัตนิคมเป็นเจ้าของบริษัทยาทิฟฟี่ และคนที่สามครับคุณ ดวงกมลโชตนาเจี๊ยบ นี่ก็จะเป็นผู้อำนวยการใหญ่เนชั่นกรุ๊ป และสิ่งที่มาทำครั้งนี้ผมขอบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาแต่เป็นจำนวนเท่าไหร่ขอให้ถึงเป้าขอให้ถึงเป้า โอเคนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
ลุงเดี๋ยวตกนะลุง
อ่า พร้อมยังครับ
รับเองก่อนแล้วค่อยเท รับเองก่อนค่ะข้างหลังไม่เท
วันเป้า
ถังนึงไม่เข้าเลย
ครับ ขอมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาครับ
เก็บบอลเก็บกลับค่ะ ยังไม่เก็บของขอเปิดกางเกงได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่บอย อ่อน
เราบริจาคได้เลย ก็โอนตังค์ได้เลย
ใช่เพราะหนูมีสลิปอะสลิปไปแล้ว เออมีสลิปแล้วก็แบบ
ไม่ต้องใส่จำนวน
เออสลิปแล้วก็มีหลักฐานว่าแบบ แบบ
ต้นเดือนหน้า
ได้ไอ้บัคเก็ตแล้ว
สิ้นเดือนมันไม่ใช่
ไอ้บัคเก็ตแล้วอะไรเงี้ยไปบริจาคไปแล้วนะ
สิ้นเดือนบริจาคอะไรอ่ะ ถาม ตัวรถเมล์หน่อยตอนนี้ ทุกคนนั่งถ่ายเราตอนนี้ เรามือหลุด
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่เป็นไร Photoshop พี่มี
ดีมาก
หรือหน้าใสอย่ากลัวดิ
รับรองคนเราหน้าใสแล้วกลัวอะไร
อย่าไปกลัว
กระเป๋านั้น เกือบพันรูปไหวปะ
จริงเหรอพี่
จริง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เอา
เดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวก็แห้ง พี่หา แต่ตอนเปียกแล้วหล่อนะ
แบบ
เปียกแล้วหล่อนะ
แสดงว่าตอนนี้
ตอนนี้ก็ดี
หนูเอาของมาหมดแล้วใช่ไหม อันนี้สายพี่สายหนู แปลว่าอะไรวะ นี่สายพี่สายหนู ฮะ
สายพี่
มาแล้วอยู่นี่เอามาถ่ายไง โอ้ตายอะไรเนี่ย โอ้ตาย
อย่าแซวอย่าแซว
นั่งให้ก่อนแล้วว่าถ้าอย่างนี้ได้ไหมพี่ปุ๋ย
แน่นอนว่าเราต้องมองเห็นมันเนาะ
แต่พี่เห็นเวลาแล้ว
ถูกน่ารักค่ะพี่ ขอเปลี่ยนใบได้ไหม ไม่ได้ตั้งใจจริงๆลืมไปว่าในกางเกง ชีวิต
เฮ้ยยังไม่พังอีกอ่ะ เพราะว่าแบงค์ละสามร้อย
อันไหน
อันเนี้ย
แพงกันละสามร้อย
ยังไม่พังเลย
ชาแนลนะเว้ย
พี่เป้าบอกว่าให้อยู่รอเดี๋ยวจะให้สาดพี่บอย
ค่ะ
หนูวางก่อนได้ไหม
ของมา